ครับนี่ครับร็อกกี้สีม่วงครับ ที่ว่าเป็นข้างในสีแดงนะครับ ร็อกกี้สีม่วงครับ นี่ไงฮะ แพสีแดง ลืมถามเจดังว่ามีคนจองยังนะครับลืมถาม นั่นคืออะไร เบรกมือเหรอ ไม่น่าจะใช่ครับ สวิตช์แต่งนี่เยอะมากเลย จากญี่ปุ่น อันนั้นเบรกมือเหรอครับ นั่นคืออะไร <laughs> ไม่รู้นะครับ เบรกมือก็อยู่นี่ไอ้ดกดำ ตัวนั้นไม่รู้คืออะไรนะครับของร็อกกี้ ออโต้อะไรนะ ออโต้อะไรครับนี่ ช่วยเบรกด้วยเปล่า ตรงนี้น่าจะเป็นเนี่ยน้ำมันครับ น้ำมันเบรก ที่เปิดน้ำมันเบรก เติมร็อกกี้ครับ ยังไม่แน่ใจว่ามีเจ้าของยังครับคันนี้ อ่าร็อกกี้สีม่วง หน้าเลดนะครับหน้าเลดเต็ม หน้าเลดเต็ม แปลงแปลงขาตัวนี้ให้แล้วครับแต่ก่อนจะเป็นขาข้างบนนะครับ แปลงเป็นไว้ข้างล่างนะ แบบนี้จะสวยกว่าครับ ขากระจกก็เป็น ของล็อกกี้เลย อันนี้จอจานครับ สีม่วงครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนจองยังครับ เพราะว่ามันหลุดมัดจำมานะครับคันนี้ ต่อไปก็มาดูเมกาครับ เมื่อกี้เห็น เจ้าของมาคุยกับเจ๊อยู่นะครับว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเรื่องอะไรนะครับ คันนี้น่าจะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ เมกานี่ สวยนะ สวยอยู่แล้วครับโดยทรงของของตัวมันตัวรถเองนะเมกาเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็สวยครับ สีขาวนี้ยังดูสวยๆครับดูสะอาด ผมว่าตรงนี้ใส่เลสด้วยนะ สวยครับสวย เมกาครับสวยงามสีขาว เพ้นน้ำเงินตัดนะฮะดำ เส้นดำเอ้ยเส้นขาวครับ ข้างหลังนะครับ ซับไพบูลย์ ทีมงานซับไพบูลย์นะครับ อยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับทีมงานซับไพบูลย์คันนี้ เนี่ย ทุกวัน อยู่ตรงนี้ฮะ ตอนเราซื้อโรบอคอปนะครับจะอยู่ตรงนี้ เขาบอกแบบนี้มันจะ ง่ายกว่าดีกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ แต่เขาบอกว่าแบบนี้ดีกว่าครับ เพราะตรงนี้มันเวลา มันขึ้นสนิมหรืออะไรอ่ะมันจะขัดฝืดนะฮะมันอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ไม่ได้เปิดนานๆมันจะฝืดฝืดจริงครับ นี่มันน่ามันน่าสะดวกกว่า แต่งสไตล์อู่ครับ ราคาไม่แน่ใจนะไม่กล้า อ๋อเรือใส่นี่ครับ ภายในนี่ครับเป็นลายไม้ด้วยครับโอ้ไม่ธรรมดานะ เมกาไม่ต้องพูดถึงความสดนะครับ สวยงามอยู่แล้วครับเมกา เป็นหัวรุ่นใหม่ล่าสุดของฮีโน่นะ ของหกล้อนะครับ ของโอ้มีวิกเตอร์ครับมีวิกเตอร์เข้ามาแล้วโดมิเนเตอร์ครับไม่ใช่วิกเตอร์นะเป็นชื่อโดมิเนเตอร์อีกรุ่นหนึ่งครับ ใหม่กว่าเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้สวยครับเป็นเหล็กสั่งได้ครับแต่ก็เพิ่มราคานะครับ อีกนิดนึงนะ คุยกับเจ๊ได้ครับ ก็ตอนนี้จอดอยู่สามคันนะครับ รวมของผมด้วย ครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็ พอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ